สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงนุชศรา อามีณทรานนท์ ตำแหน่งนายแพทย์ชำนาญการพิเศษ ได้รับมอบหมายจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส ปฏิบัติงานเป็นแพทย์โรงพยาบาลสนามจังหวัด และเลขานุการภารกิจดูแลรักษาผู้ป่วย ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขของจังหวัดค่ะ ดิฉันปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลประจำที่ทำงานอยู่ โดยปฏิบัติงานด้านการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เช่นกัน ในส่วนของการปฏิบัติงานโรงพยาบาลสนาม ยังได้ทำกิจกรรมผ่อนคลายความเครียดให้กับผู้ป่วย รวมไปถึงโครงการมุมเรียนรู้หนูน้อยสู้โควิด ที่ได้จัดทำในโรงพยาบาลสนามเพื่อเด็กๆ เพื่อวัตถุประสงค์ในการบรรเทาทุกข์ของผู้ปกครอง รวมถึงเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้และส่งเสริมพัฒนาการทางด้านอารมณ์และจิตใจให้กับผู้ป่วยวัยเด็กค่ะ และได้ส่งเสริมการทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างผู้ปกครองกับเด็ก ขอขอบพระคุณสมาคมแพทย์สตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ที่มอบรางวัลแพทย์สตรีปฏิบัติการดีเด่นด้านสู้โควิดให้กับดิฉัน รู้สึกเป็นเกียรติและมีความภาคภูมิใจกับรางวัลนี้มาก รางวัลนี้จะเป็นขวัญและกำลังใจที่ดีในการปฏิบัติงานของดิฉันต่อไปค่ะ